5 สิ่งที่ผู้หญิงคุณภาพสูงจะไม่มีวันทำในความรัก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะสื่อสารคุณค่าของตัวเองให้มันชัดมากขึ้น คุณต้องรู้เลยว่านี่คือสิ่งต้องห้ามที่คุณห้ามทำในความสัมพันธ์โอเคไหมข้อแรกเลยนั่นก็คือว่าผู้หญิงคุณภาพสูงไม่ว่าจะรักผู้ชายขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่เธอจะไม่ทำดีให้กับผู้ชายก่อนทำดีให้กับตนเองค่ะ นี่เป็นเกมที่สำคัญมากเลยนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าความดีไม่ได้เป็นแต้มต่อใด ๆ ในอาณาจักรแห่งความน่าหลงใหล ผู้ชายไม่ได้ชอบให้ผู้หญิงทำดีให้กับเขา แต่ผู้ชายชอบให้ผู้หญิงทำดีให้กับตนเองค่ะ หยุดเป็นของตายได้แล้ว ความดีของคุณไม่สามารถแลกความสนใจของผู้ชายได้ คุณที่อ่านหนังสือ Why Men Love Bitch นะคะ ใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้าง ก็คือทำไมผู้ชายถึงได้ชอบผู้หญิงร้ายๆ เขาแนะนำนะคะว่าให้คุณ act like a prize you turn him into a believer เมื่อไหร่ที่คุณ act เหมือนเป็นของรางวัล คุณจะเปลี่ยนผู้ชายให้กลายเป็นผู้ศรัทธาในคุณค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือไม่ยกอำนาจเรื่องเซ็กให้กับผู้ชาย หมายความว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมีผู้ชายมาเที่ยวไล้เที่ยวขือแล้วขอเรื่องเซ็กส์นะคะแล้วโลมคุณสร้างบรรยากาศใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วบางคนนะคะปฏิเสธไม่เป็นเพราะกลัวผู้ชายเสีย self เพราะกลัวว่าปฏิเสธไปแล้วผู้ชายจะหาย คุณต้องมีอำนาจเรื่องนี้นะคะ ผู้ชายที่เขาปรารถนาในคุณจริง ๆ ผู้ชายที่เขารักคุณจริง ๆ เขาจะทนุถนอมคุณค่ะ และเขาจะให้พื้นที่แห่งความสบายใจแก่คุณ ผู้ชายทั้งโลกเลยนะ ไม่ว่าจีนเกาหลีญี่ปุ่นไทยใดๆก็แล้วแต่ ถ้าผู้ชายที่รักคุณจริง ๆ เขาจะรอได้ แล้วถ้าผู้ชายคนไหนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่ที่เป็นสายฝอบอกว่าก็เนี่ยวัฒนธรรมของ I ถ้า I คบกับใคร I ก็ต้องมีสัมพันธ์ก่อน มันคือเรื่องปกติเลยนะ ไม่ work นะคะ ผู้ชายชาติไหนก็แล้วแต่จะมาบอกว่านี่มันคือวัฒนธรรมของเขาในการที่จะคบกับใครแล้วต้องมีเซ็กก่อนต้องดูก่อนว่าเข้ากันได้ไหมไม่จริงค่ะ ผู้ชายฝรั่งหลาย ๆ คนนะคะเขาก็สามารถที่จะรอคอยจนกว่าผู้หญิงจะสบายใจได้ นอกจากว่าผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องเซ็กคุณต้องมีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ อย่ายกอำนาจนี้ให้กับผู้ชายค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ไม่รอให้ผู้ชายมาเห็นคุณค่าของคุณค่ะ ผู้หญิงเลอค่าจะเล่นเกมเหนือกว่าหญิงอื่น ก็คือว่าไม่เอาความสำคัญของตัวเองไปแขวนไว้ที่คอผู้ชาย แล้วก็รอให้ผู้ชายแจกความสำคัญให้ รอให้ผู้ชายมาเห็นความดี รอให้ผู้ชายมาเห็นความน่ารัก หรือว่ามาบอกรักเราไม่รอค่ะ ผู้หญิงเลอค่าเนี่ยจะเตือนตัวเองเสมอเลย ถ้าผู้ชายคนไหนไม่เห็นความสวยของฉัน ถ้าผู้ชายคนไหนไม่เห็นศักยภาพของฉัน ผู้ชายคนไหนไม่เห็นมันสมองของฉัน ผู้ชายคนนั้นก็ไม่คู่ควรที่จะอยู่เคียงข้างฉันค่ะ เราจะไม่เรียกร้องขอความสำคัญจากผู้ชายประเภทนี้ ฉันให้ตัวเองได้ คุณให้ค่าหัวตัวเองเท่าไหร่ ถ้าไม่มีผู้ชายมาบอกรักคุณ คุณอยู่ได้ไหม นั่นแหละคือการที่ว่าคุณสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นได้ที่ตัวของคุณเอง ข้อที่ 4 ไม่ขายทิ้งตัวเองให้กับผู้ชายที่ปฏิเสธคุณค่ะ ผู้หญิงเลอค่าจะไม่ยอมลดราคาของตนเอง เพื่อไปดึงรั้งผู้ชายที่ไม่มีศักยภาพในการที่จะมอบความรักให้แก่คุณให้มารักคุณ โดยการยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง ผู้ชายที่ไม่มีศักยภาพในการรักเขาก็รักไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะปฏิเสธทั้งทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ ทางตรงก็คือทิ้งไปเลย หายไปเลย จะหายด้วยเหตุผลใดก็ไม่รู้แหละหายไปเลย นั่นก็ไม่ควรดึงรั้งกลับมานะคะ หรือว่าจะปฏิเสธคุณในทางอ้อม ก็คือไปนอกอกนอกใจไปมีมือที่ 3 ไปเจ้าชู้ใดๆก็แล้ว แต่อันนี้ก็ปฏิเสธทางอ้อมนะคะ เขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว เราไม่เอาผู้ชายประเภทนี้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วเราจะไม่ยอมทิ้งตัวเองทั้งหมด แล้วบอกว่าจะให้ฉันทำยังไง ฉันจะต้องทำดียังไง เพื่อที่จะให้คุณกลับมารักฉัน ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวยังไง บอกฉันมาสิฉันจะทำแบบนี้ไม่ work นะคะอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดถ้าครูเคที่รู้ครูจะไม้เรียวฟาดอย่างหนักๆเลยโอเคไหมผู้หญิงเลอค่าห้ามทำแบบนี้ข้อสุดท้ายนะคะผู้หญิงคุณภาพสูงจะไม่มีทางลดศักยภาพตนเองหรือระดับสติปัญญาเพราะกลัวว่าผู้ชายจะไม่ชอบหลายๆคนคิดว่าเราเก่งกว่าผู้ชายแล้วผู้ชายจะไม่ชอบถ้าเราฉลาดกว่าผู้ชายผู้ชายจะไม่ชอบการแสดงออกถึงความฉลาดของคุณหรือว่าการกระทำของคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องแยกให้ออกนะคะว่าอันไหนมันเป็นอีโก้หรือมันเป็นฉลาดถ้าคุณฉลาดเนี่ยฉลาดจริงคุณจะฉลาดรอบรู้ในความสัมพันธ์วิธีการแก้ปัญหาในความสัมพันธ์วิธีการจัดการในความสัมพันธ์รู้เกมของผู้ชายผู้ชายชอบอะไรทำยังไงผู้ชายถึงจะรักทำยังไงผู้ชายถึงจะคลั่งคุณอีกผู้ชายที่รับในเรื่องของสติปัญญาหรือว่าความฉลาดของคุณไม่ได้มีอยู่2ประเภทค่ะประเภทที่1คือศักยภาพเขาอ่อนกว่าคุณประเภทที่2คือเขาต้องการควบคุมชีวิตคุณค่ะคุณจะเอาไหมคะผู้ชายแบบนี้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่เอาถูกไหมเราต้องการผู้ชายที่มีศักยภาพเหมือนกันแล้วก็ยินดีที่จะเปิดรับศักยภาพของเราครูมั่นใจมากเลยผู้ชายคุณภาพสูงชอบผู้หญิงที่มีความฉลาดแล้วมีศักยภาพเพราะอะไรมันจะได้เอื้อต่อเขาได้มันจะได้สนับสนุนความฝันและเป้าหมายของเขาได้นี่คือสิ่งที่ห้ามทำไปนั่งไล่เรียงให้ดีๆแล้วก็ช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้กับสาวๆทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศด้วยเรื่องนี้ต้องรู้กันต้องเปิดกะโหลกให้ชัดเลยเรื่องนี้ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยทักษะทางสังคมสูงหน้าตาสวยฉลาดแต่พอเข้าสู่ความสัมพันธ์แล้วกลายเป็นแมวเมี้ยวเมี้ยวร้องเรียกหาความสัมพันธ์โดยเฉพาะเรียกหาความรักจากผู้ชายที่ไม่มีศักยภาพในการให้ไม่มีใครให้คุณค่าคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเองไม่มีใครทำได้ดีเท่ากับคุณค่ะใครอยากเรียนรู้ความทรงคุณค่าแบบนี้นะคะครูที่สอนไว้ในคอร์ส Classy Woman คอร์สนี้จะช่วยยกระดับคุณค่าของคุณขึ้นมาให้มันเปล่งประกายชัดเจนมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดการกระทำรวมถึงลักษณะภายนอกของคุณสิ่งที่อยู่ภายในของคุณด้วยครูจะขัดเกลาให้หมดเลยนะคะในคอร์สนี้นะคะแล้วคอร์สนี้ก็เป็นคอร์ส masterpiece ของครูที่ด้วยที่มีนักเรียนลงเยอะมากๆเลยแล้วก็มาส่งมอบผลลัพธ์ให้ครูที่ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่เรียน EP แรกเนี่ยก็ได้ผลแล้วนะบอกว่าโอ้โหแค่เรียน EP แรกก็เห็นผลและรักตนเองมากขึ้นแล้วก็มีผู้ชายเข้าหาแบบเยอะมากๆนะคะไปเป็นผู้หญิงเลอค่าที่ทรงพลังที่สุดนะคะไม่มีใคร confirm ให้กับพวกคุณได้ดีเท่ากับครูที่ครูบอกเลยการที่พวกคุณจะเป็นผู้หญิงเลอค่าคุณจะต้องเข้ากลุ่มร่วมจิตค่ะกลุ่มร่วมจิตคือกลุ่มที่เขาเป็นแบบเดียวกันต้องการเป็นแบบเดียวกันแล้วครูที่ก็เป็นเสาหลักที่สำคัญที่จะยกระดับคุณค่าของพวกคุณขึ้นมาให้มันแข็งแรงที่สุดใครอยากเรียนคอร์ส Classy Woman นะคะเดี๋ยวครูที่จะให้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในวิดีโอนี้เท่านั้นอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะจากปกติ 19,900 นะคะยินดีรับบัตรเครดิตทุกคอร์สเลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในคลาสนะคะบ๊ายบายค่ะ